มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะร่วมกับมูลนิธิรัฐประชานุเคราะห์จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะได้ร่วมกับมูลนิธิรัฐประชานุเคราะห์จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีพร้อมกับแม่ทัพภาคที่สองและแม่ทัพภาคที่สามโดยมีพระชาญชัยชัยรุ่งเรืองประธานมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมด้วยดรบังอรเบญจาธิกุลอธิการบดีพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่สองและพันเอกสมศักดิ์นินบรรเจิดกุลตัวแทนแม่ทัพภาคที่สามร่วมกันเป็นประธานเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้เป็นการหารายได้สร้างวัดหุบผาสวรรค์ที่ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีโดยทางวัดได้ทำการก่อสร้างขึ้นยังไม่แล้วเสร็จซึ่งพระธรรมธีรราชมหามุนีหรือเจ้าคุณเที่ยงเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามได้มอบหมายให้ทางวัดหุบผาสวรรค์จัดสร้างพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นระฆังคู่ให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีทั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจึงได้ร่วมกับมูลนิธิรัฐประชานุเคราะห์และผู้ที่มีจิตศรัทธาประชาชนในพื้นที่ให้ความสนใจร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้จำนวนมากอาทิมูลนิธิรัฐประชานุเคราะห์แม่ทัพภาคที่สองและแม่ทัพภาคที่สาม
กำหนดหลักสูตรกำหนดไว้ แต่ความเข้มในการลงลึก ให้โรงเรียนทุกโรงเรียน เข้าไปสู่กระบวนการบวร ก็คือบ้านวัดโรงเรียนให้เข้มแข็งทุกวันพระ ซึ่งเป็นวันที่จะต้องปฏิบัติเหมือนเดิมก็ให้รักษาไว้เหมือนเดิม มิใช่ปล่อยไว้เหมือนกับยุคนี้ เพราะฉะนั้น ชาวบ้านคุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องพาลูกเข้ามาวัดเหมือนเดิมยุคเดิมก็จะทำให้การขัดกล่อม เกลี้ยงเกลาอุปนิสัยให้เด็กมี สัมมาคารวะ ให้รู้จักบุญคุณให้รู้จักบาปบุญคุณโทษอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการจะต้องเข้มงวดและร่วมมือกันกับ ทางวัดด้วย ชาวบ้านก็มีส่วนที่จะ ร่วมในกิจกรรมภารกิจร่วมกันก็คือทุกวันพระหรือว่าทุกวันศีลนั่นแหละ ควรที่จะเข้าวัดนะครับ
ขอบคุณครับ